ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยสายตาของสังคมกำลังจับจ้องไปที่ท่าทีของสวเช่นเดียวกันว่าจะโหวตยังไงในการสนับสนุนนายกรัฐมนตรีว่าใครเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าหลายๆคนออกตัวแรงมาแล้วนะครับว่าจะไม่สนับสนุนนายพิธาแต่ก็มีสวบางท่านครับที่บอกว่าจะฟังเสียงประชาชนปล่อยให้กลไกของประชาธิปไตยทำงานครับ นายวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์สมาชิกวุฒิสภาลำดับที่ 174 เขียนจดหมายเปิดผนึกนะครับระบุว่าการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาลุล่วงไปด้วยดีโดยมีประชาชนทุกช่วงวัยไปใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนมากเป็นประวัติการณ์นับเป็นปรากฏการณ์ที่น่าชื่นใจอย่างยิ่งผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการบ่งชี้ว่าพรรคก้าวไกลได้รับคะแนนนิยมมากที่สุดและมีผู้สมัครได้รับการเลือกตั้งเป็นสสมากที่สุดอันดับที่ 1 ตามครรลองแห่งหลักการตามระบอบประชาธิปไตยหัวหน้าพรรคหรือผู้มีรายชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีพรรคการเมืองที่มีจำนวนสสมากที่สุดย่อมมีความเหมาะสมที่สุดที่จะได้รับการสนับสนุนให้ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ในฐานะสมาชิกวุฒิสภาคนหนึ่งขอถือโอกาสนี้แสดงเจตนารมณ์สนับสนุนให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีพรรคการเมืองที่มีจำนวนสสมากที่สุดได้ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีจากนี้ครับ
นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 ที่เป็นข้อกังวลที่ทำให้สวหลายคนแสดงจุดยืนไม่โหวตให้นายพิธาอย่างนายจเด็ดอินสว่างที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 112 เพราะมองว่าเป็นการด้อยค่าสถาบันหรือนายกิติศักดิ์รัตนวราหะค่ะที่บอกว่านายกจะต้องเป็นคนที่จงรักภักดีต่อ3สถาบันหลักของชาติรวมทั้งคุณหญิงแพทย์หญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ให้เหตุผลว่ายังติดใจประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 112 นอกจากนั้นก็ยังมีผู้บัญชาการเหล่าทัพที่จะงดออกเสียงเพื่อเลี่ยงข้อครหาเรื่องของการวางตัวไม่เป็นกลางในทางการเมืองนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้หลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะโดยเฉพาะในโลกออนไลน์เนี่ย
ครับ
ร้อนแรงทีเดียว
ร้อนแรงมากอย่างสวจเด็ดเนี่ยบอกว่าแก้ไขมาตรา 112 เนี่ยไม่เอานะ
ค่ะ
ถ้าแก้แล้วให้ความผิดมันได้สัดได้ส่วนตามที่ก้าวไกลเสนอไม่เอาแต่ถ้าจะแก้แล้วให้เพิ่มโทษเอานะครับ
ค่ะ
ขณะที่คุณแพรรี่ไพรวันวรรณบุตรนะครับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังยกคำสอนทางพระพุทธศาสนาถึงสวว่าผู้ใหญ่ควรจะยึดหลักพรหมวิหารสี่ยึดหลักความถูกต้องมองให้เห็นโลกความจริงบ้างอย่าอุเบกขาเยอะหลายท่านอุเบกขาเยอะเหลือเกินนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกคืนไม่ไหวนะคะมาอยู่ในโลกชีวิตจริงอ่านคอมเมนต์อ่านความเห็นคนในบ้านเมืองบ้างจะช่วยเป็นดุลยพินิจท่านในการตัดสินใจก่อนที่ท่านจะโหวตครับ
ค่ะ